ชาธิปไตยผ่านมุมมองการเลือกตั้งผู้ว่ากทมครับ
ก็ขอเรียนเชิญ ก็ขอเรียนเชิญคุณชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ
เฮ้ยถอดหน้ากากได้ป่ะเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมขออนุญาตถอดสูทนะ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ อาจารย์พูดกี่นาทีนะ สิบห้ายี่สิบนาทีนะ จริงแล้วผมผมหัวข้อคือเรื่องนี้นะหัวข้อล่างนะเก้าสิบปีประเทศไทยนะ เก้าสิบปีประชาธิปไตยแปดสิบแปดปีธรรมศาสตร์ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีอาจารย์ชาญวิทย์นะครับ คือผมก็เขินนะมีกูรู หลายท่านผมถือว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ลึกอะไรมากกับ เรื่องประวัติศาสตร์อะไรนะแต่ว่า ผมก็ถือว่าเป็นน่าจะเป็นน้องน้องใหม่ เกือบล่าสุดของระบอบประชาธิปไตยถูกไหมเพิ่งคลอดออกมาเนี่ยแต่แล้วมีคนน้องใหม่กับผมนะคือนายกพัทยา นายกพัทยาเขาเขาหลังกกตรับรองหลังแต่ว่าปฏิสนธิพร้อมกันไง คือยี่สิบสองนะแต่ว่าคลอดอีกทีก็คือนั่นก็ ก็อาจจะมาแชร์มุมมองฮะว่า ที่วันที่เราพูดประชาธิปไตย เก้าสิบปีมันผมว่ามันเครียดนะ มันเหมือนกับมันมีแต่เรื่องที่หดหู่เรื่องที่แบบหมดความหวังอะไรอย่างนี้นะ แต่ผมว่าเลือกตั้งผู้ว่านี่นะ ผมว่ามีความหวังนะ แต่ว่ามันถึงเวลาของคนรุ่นใหม่แล้วฮะ ที่ต้องรับ คบเพลิงต่อ เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า ประชาธิปไตยหรือว่าแนวคิดยังไงที่ทำให้เราได้คะแนน หนึ่งจุดสามแปด ล้านเสียง แล้วมันเป็นคะแนนที่ผมเชื่อว่า เป็นแนวคิดของคนรุ่นใหม่ไม่ใช่เป็น การเมืองระบบเก่านะครับก็เดี๋ยวลองดูสไลด์ก็คงแชร์ประสบการณ์จริงแล้วเพลินสไลด์เป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าผมไปพูดที่ เอส ซี ที มาส่วนหนึ่งนะฮะ แต่ว่าจะเป็นภาษาไทยก็ขออนุญาตเดี๋ยวพูดพูดไทยแต่ว่าตัวสไลด์เป็นภาษาอังกฤษต้องขอประทานโทษด้วยนะครับถ้าทีมงานผมก็ขี้เกียจแปลเขาก็เอาเอางี้กันอาจารย์ง่ายง่ายดี อ่าเริ่มเลยครับ คือตอนที่เราเริ่มแคมเปญผมว่านี่ก็เป็นอยากจะฝาก น้องรุ่นใหม่ฮะว่า ประชาธิปไตยไม่ได้น่ากลัวนะ การเลือกตั้งเนี่ยเราอาจจะตัวผมเป็นเรื่องของคนละบริบทกับเราเป็นเรื่องของนักการเมือง แต่ผมเนี่ยผมก็ไม่ได้คิดว่าผมเป็นนักการเมืองจ๋านะตอนที่มาสมัครผู้ว่า แล้วผมเชื่อว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราต้องเปลี่ยนโฉมการเมืองจากนักการเมืองอาชีพ ไปสู่คนที่เป็นนักคิด มีความหวังสร้างความหวังอ่ะนั่นถามว่าตอนสามปีที่แล้วตอนนั้น ตอนนั้นเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อไทยเนี่ยตอนนี้ยังเป็นอยู่นะ เพราะก็ไม่รู้จะเวลา <laughs> คือไม่รู้จะไปลาออกกับใครครับ ไม่รู้จะยื่นใบลาออกกับใครกันนะ ตอนนี้เลยเป็นสองตำแหน่งนะตำแหน่งผู้ว่ากทมด้วย แล้วก็เป็นตำแหน่งแคนดิเดตนายก ของพรรคเพื่อไทยด้วย แต่ลาออกจากเพื่อไทยมาแล้วนะสามปีแล้ว แต่ว่าก็เลยมีสองตำแหน่ง แต่ตำแหน่งหลังไม่มีเงินเดือนนะ ก็ ก็ตอนนั้นก็ออกมาสามปีแล้วก็ ก็ตัดสินใจว่าเป็นอิสระแน่นอน ก็จะมาทำผู้ว่ากทม ก็เริ่มเริ่มฟอร์มทีมมีสักสามสี่คนน่ะ แต่ว่าเรามีสามคำถามอ่ะ ที่เราต้องถามตัวเองเสมอเลยไม่ผมว่าถ้าเกิดน้องอยากจะทำการเมืองนะ ผมว่ามันไม่น่ากลัวมากนะเดี๋ยวเรามันเป็นสามคำถามให้ต้องกดสไลด์ต่อไปได้ไหม อ๋อไม่ใช่เอาย้อนกลับไป คือถามคำแรกเลยว่า เราเราเข้าใจสิ่งที่เราทำดีไหม ผมว่านี่สำคัญนะ ถามว่าผมจะสมัครผู้ว่ากทมเป็นตำแหน่งการเมืองใช่ไหมถามว่าผมเข้าใจสิ่งที่ผมทำดีพอไหม อันเนี้ยนักการเมืองต้องคิดเลยคนที่ทำการเมืองเพราะว่าเรามีลูกจ้างข้าราชการข้าราชการกทมอีกแปดหมื่นคนน่ะ ที่เขาทำเรื่องนี้มาตลอดชีวิตเขาอ่ะ คุณจะมาเป็น leader คุณจะมาเป็นการเมืองใช่ไหม ถามว่าคุณเข้าใจเรื่องกวาดถนนดี เท่ากับพนักงานเจ้าที่กทมยัง คุณเข้าใจเรื่องระบายน้ำเรื่องขยะเรื่องการจราจรเรื่องฝุ่นพิษเท่ากับคนที่อยู่หรือยัง นั่นการเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องที่แบบฉันอยากจะมาเล่นการเมืองมันคือเรื่องของเทคนิคที่ต้องเข้าใจระดับหนึ่งนะอย่างน้อยคุณต้องเข้าใจมากกว่าหรือเท่ากับคนที่เขาประจำอยู่แล้ว แต่ว่าการเมืองที่ผ่านมาบางทีเราไม่เป็นอย่างนั้นไง บางทีเราเฮ้ยกูอยากเล่นการเมืองกูก็เดี๋ยวมีคะแนนเสียงได้ชนะได้แต่ไม่เคยมองด้านเทคนิคว่าเฮ้ย เรามีความสามารถหรือเปล่าอันนี้โจทย์สำคัญโจทย์แรก อันที่สองถามว่าและแคมเปญเรามันยัง relevant กับโลกอยู่ไหม สิ่งที่เราพูดเนี่ยมัน relevant กับโลกในอนาคตไหมหรือว่าเราเอาเรื่อง วิธีการเมื่อยี่สิบปีที่แล้วมาคิดการซื้อเสียง การ มีมีโหวตเป็นกลุ่มๆการไม่ได้คิดถึง agenda ต่างๆในอนาคต และที่สามคือว่าเราสนุกกับการทำไหมอันนี้ถามทีมตลอดเลยนะ เราจะมีแบบที่ห้องเราจะมีป้ายติดเลยว่า สนุก คือการเมืองไม่ใช่เรื่องของความหดหู่นะมันเป็นเรื่องของความหวัง หน้าที่เราคือไม่ได้ create fear แต่เรา create hope ผมบอกผมจะเป็นผู้นำแห่งความหวังให้เราผมไม่เคยพูดว่า อย่ากลัวอย่าไปเลือกคนนู้นไอ้นี่น่ากลัวไม่เคยพูด แต่เลือกเราเพราะเราคือ hope เราคือความหวังผมว่าก็คือผมว่ามันเห็นว่า ประชาธิปไตยในอนาคตไม่ได้น่ากลัวนะผมว่าเด็กรุ่นใหม่ทุกคนทำได้ทุกคนคุณมี capability สองสามคุณมีความสามารถทั้งสามเรื่องนี้แน่นอนแต่ว่ามันจะเปลี่ยนผมเชื่อว่าการเลือกตั้งผู้ว่ามันก็มีโอกาสเปลี่ยน landscape ของการเมืองใหญ่นะ วิธีคิดวิธีการทำนโยบายวิธีการรวมอาสาสมัครเข้าด้วยกันอ่ะต่อครับ อ่ะต่อเลย ถามเนี่ยอย่างที่ถามว่าเราถามทีมเลยห้าคนเนี่ยเฮ้ยมึงรู้เรื่องกทมดีป่ะ มึงจะมาเป็นอาสาผู้ว่าเนี่ยมึงรู้เรื่องดีไหมคำตอบคือไม่รู้เรื่องหรอก อ่ะคำตอบคือ no เลย เพราะ we are not expert ถ้าถามว่าทำยังไง เพราะเอิญเราเป็น independent ไงเราเป็นอิสระใช่ไหมเราก็สามารถ recruit ผู้เชี่ยวชาญมาได้เพราะเรามีเนี่ย เราเราเริ่มเดินเนี่ยสิบคน ตอนจบแคมเปญเรามีอาสาสมัครกับเราหมื่นคนนะอาสาสมัครที่มาแบบไม่ได้คิดถึงพรรคการเมือง แต่มาช่วยกัน contribute ให้กับ การ หา solution ให้เมือง เรามี community network สามพัน แปดพันแปด เรามีคน volunteer ในแต่ละชุมชน สามพันห้า expert เรามีร้อยกว่าคน เรามี สิบแปด ด้านเลยอะ แล้วแต่ด้านก็มี expert ขยะก็มีฝุ่นพิษก็มีมัน นาทีที่เราลงลงลงเนี่ย เรา สุดท้ายเนี่ยผมว่าเรารู้ไม่น้อยกว่าคนในกทม เราสามารถออก policy ที่ ไม่เด๋อไม่เชย แล้วครอบคลุมทุกเรื่องได้ วันนี้คือคือการเมืองยุคใหม่ คือประชาธิปไตยยุคใหม่ที่คุณต้องมาด้วยเนื้อหา คุณต้องมาด้วย solution ไม่ใช่คุณมาด้วยการสร้างความกลัวความเกลียดแบ่งกลุ่มคน นั่นก็คือสิ่งที่เราทำ นั้นเราพอไม่มีเสริมเราก็ยกมือไหว้หาทีมไปทั่วครับ ต่อเลยครับ มาเรามีวิธีหลายอย่างเราทำ สภากาแฟ คือเรารู้ว่าดิจิตอลมันก็ดีใช่ไหมทำแพลตฟอร์มดิจิตอลแต่อนาล็อกก็จำเป็นร้านกาแฟคนมาคุยกันให้ความเห็นแต่ละมิติว่าแต่ละย่านปัญหาคืออะไร มันก็มีคิด solution เยอะแยะเลยครับต่อเลยครับ ใช่ไหมเรามีนโยบาย หลายร้อยข้อนะ เดี๋ยวอธิบายอีกทีว่า อันนี้การเมืองเปลี่ยนใช่ไหมแต่ก่อนถ้าเราดูเวลาออกนโยบายเราจะมีเขาเรียกเป็น killer policy ไม่กี่ policy หรอก เช่นอาจจะทำสวัสดิการทำเรื่อง สามสิบ บาทรักษาทุกโรคเป็นนโยบายสำคัญ แต่โลกอนาคต ประชาธิปไตยในอนาคตเนี่ยมันจะมี niche market เยอะ คุณต้องมี solution ที่ตอบโจทย์ทุกคนได้นั่นคือนั่นคือแนวคิดในอนาคตนะต่อเลยครับ แต่เราก็มีกำหนดประเด็นกำหนดนโยบาย หนึ่งพันวันทำอะไรบ้าง คิดนโยบายออกมา ผมว่านี่คือแคมเปญของคนรุ่นใหม่นะ คืออันนี้คือคนรุ่นใหม่คิดตรงนั้นแหละ ผมไม่ได้คิดหรอกนะแต่เป็นทีมงานของคนรุ่นใหม่ถึงว่านี่คืออนาคตของ ระบอบประชาธิปไตยที่ตอบโจทย์แล้วก็มีคุณภาพ แล้วว่าเด็กรุ่นใหม่ คุณต้องเข้ามีส่วนร่วมเลย เพราะคนรุ่นเก่าบางทีคิดเรื่องนี้ไม่ได้หรอกถูกไหมครับ ถามว่าแล้วไอ้แคมเปญเก่าๆมัน relevant ไหมถูกไหมมันมันยังผลได้ไหมผมว่าเราต้องนึก วิธีในการสื่อสารใหม่เลย มันจริงแล้วตอนแรกผมมีแต่ Facebook นะซึ่งไม่มีทางทะลุคนได้เลยแล้วเรามีสื่อเรามีทำหนังสือพิมพ์ นะแคมเปญเราเด็กรุ่นใหม่เขาบอกว่าอาจารย์ไอ้โบรชัวร์การเมืองเป็นแผ่นมันพับเงี้ยไม่มีใครอ่านหรอก อาจารย์ทำหนังสือพิมพ์แจกเลยเพราะพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยมีลูกค้าด้วย แจกไปนั่งอ่านทั้งตลาดเหมือนอ่านหนังสือพิมพ์อ่ะใช่ไหมแล้วก็หนังสือพิมพ์ก็ไปทำอย่างอื่นไปห่อดอกไม้ไปเด็กเอาไปทำว่าวเล่น มันกลายเป็นแคมเปญที่แบบสร้างโมเมนตัมอีกต่อนะครับ เราเนี่ยผมไปเยี่ยมลูกที่อเมริกานะไปเจอ แต่ท่านก็เห็นมั้งอเมริกาเขาไม่มีป้ายหาเสียงใหญ่หรอกเขาก็เป็นเยื่อหยาทรายใช่ไหมเป็นเหมือนกับเข็มติด บอกเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมเราต้องใช้ป้ายหาเสียงใหญ่ๆอ่ะทำไมเพราะว่าผมรับรองเลยว่าไม่มีใครเลือกผมเพราะว่าป้ายใหญ่หรอกนะ แล้วถ้าเกิดใครเลือกผมเพราะป้ายเยอะผมไม่อยากให้เขามาเลือกผมเพราะป้ายเยอะนะ ผมอยากให้เขาเลือกผมเพราะเห็น policy เรามากกว่าแล้วสมัยนี้คนอยากดู policy เขาไปเข้าเว็บไซต์ เขาบอกกับทีมงานให้เปลี่ยนวิธีคิดใช่ไหมเราก็จะออกแคมเปญป้ายเล็ก ซึ่งผมก็เป็นแคมเปญที่มาจากคนรุ่นใหม่ถูกไหม แล้วก็ใช้ป้ายน้อยด้วย กลายเป็นว่าป้ายน้อยป้ายเล็ก คนเห็นป้ายอื่นคิดถึงป้ายเรา นะยิ่งยิ่งดีซะอีกใช่ไหมแล้วก็ป้ายเราก็ยืนเด่นต่อเลยครับ ยืนเด่นท้าทายเห็นไหมพายุมาเราก็ไม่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 ล่มไม่พังไม่ใช่ไสยศาสตร์นะไม่ใช่ว่าเราแข็งแกร่งหรือว่าเพราะว่าป้ายมันเล็กลมมันไม่พัดไง ไอ้ป้ายใหญ่ลมพัดพังหมดแล้วก็ไปทำเอาไวนิลมาทำรีไซพวกนี้มันคือวิธีสื่อสารของคนรุ่นใหม่อ่ะ ซึ่งผมว่านี่เป็นข้อดีนะครับ เพราะว่าพอเราเอาคนรุ่นใหม่ที่ไม่เคยทำการเมืองเนี่ย เขาไม่มีกรอบเก่าไง เขาไม่มีโมเดลเก่าอยู่ในสมองเขาเลยคิดฟุ้ง แล้วมันเป็นวิธีที่เป็นผมว่าเป็น การเมืองประชาธิปไตยที่สนุกอ่ะที่เขาทำแล้วมีความสุขนะต่อเลยครับเราใช้รถ อี วี เราสื่อสารใช่ไหมเรามีการ์ตูน นะ เราเริ่มจากการ์ตูนสามช่องแล้วผมก็เลยบอกเนี่ยว่า ประชาธิปไตยการเมืองผ่านการ์ตูนเนี่ยสุดยอด เพราะอะไร เพราะการที่คุณจะเขียนการ์ตูนสามช่อง อธิบายนโยบายของคุณได้เนี่ย คุณต้องเข้าใจนโยบายคุณละเอียดเลยอ่ะเพราะไม่งั้นคุณไม่สามารถถ่ายทอดนโยบายผ่านการ์ตูนสามช่องได้ แล้วคุณจะต้องจะพูดยังไงให้เข้าใจนี่มันคือวิธีการสื่อสารที่เด็กรุ่นใหม่ชอบและการ์ตูนเรารวมเป็นเล่มเลยนะครับเพราะว่ามันทุกนโยบายมีการ์ตูนออกเป็นเล่มเลย นี่คือการสื่อสารที่ผมว่า คนรุ่นเก่าคิดไม่ได้มันเป็นหน้าที่ของคนรุ่นใหม่ที่ต้องสื่อสารทุก segment นะ TikTok มีใครเคยดู TikTok มั้ง TikTok TikTok ที่ผมก็ไม่เคยคิดนะเออไอเด็กไอทีก็ทำแล้วก็ TikTok ใครคือเด็กที่ดู TikTok มากสุด ก็เด็กแปดถึงสิบขวบใช่ไหม พอเราไปลงตลาดเนี่ยเว้ยแต่ละชาติแต่ถามว่ามันมีผลทางการเมืองไง ก็ไอเด็กนี่แหละบอกพ่อแม่ให้เลือกชัชชาติ ใช่ไหม เพราะเด็กเอาจริง เด็กเนี่ยแบบว่ามี influence กับพ่อแม่เยอะเพราะพ่อแม่แต่ก่อนอาจจะเกลียดชัชชาตินะ แต่ลูกพูดทุกวันว่าลุงชัชชาติลุงชัชชาติชัชชาติชาอะไรเงี้ย สุดท้ายก็เริ่มมาดู policy เรามันจะเห็นเลยว่าจำนวนมากนะที่คนมาขอถ่ายรูปกับผมเนี่ย ผมว่าถ่ายไปให้ลูก ไม่ได้ถ่ายดูเองหรอกอะไรเงี้ยพอเราสื่อสารพวกนี้เราก็ได้ segment อีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหม แล้วผมว่าอันที่สามคือเรายังสนุกอยู่ไหมอันนี้สำคัญนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการเมืองรู้สึกเครียดเรารู้สึกว่ามีแต่เรื่องความเกลียดชังเนี่ย คนต้องดู approach นะ ผมไม่เคยสังเกตว่าผมไม่เคยด่าใคร ผมว่ามันไม่ไม่จำเป็นอ่ะ ผมว่าแคมเปญเราคือสร้างสรรค์เรามี solution ให้ใครด่าเราเราดูถ้าเป็นความจริงเราปรับปรุง ถ้าไม่เป็นความจริงเราชี้แจงแล้วก็ move on ว่าแล้วผมว่าคนที่ทำงานเราก็ชอบนะเขาไม่อยากให้เราไปทะเลาะกับใครหรอกเขาอยากโฟกัสกับงานที่เขาทำเราสนุกจนกระทั่งนาทีสุดท้ายเลยถ้าใครจำได้ นาทีสุดท้ายเนี่ยปกติวันสุดท้ายก็จะมีแบบแรลลี่ใหญ่ใช่ไหมมีแบบหาเสียงใหญ่โอ้โหเอาคนมาเป็นพันเป็นหมื่นน่ะ เขาบอกว่าเรา เราไม่มีฐานเสียงเพราะเราไม่มีพรรคใช่ไหมเรากูหาไม่ได้หรอกเป็นหมื่นอ่ะเป็นพันอ่ะมีแต่เก้าอี้แน่เลย แล้วก็เราไม่มีคนพูดเพราะเรามีผมคนเดียว เราไม่มีดาวที่พูดเก่งเพราะเราไม่มีคนในพรรคไง ก็เลยเปลี่ยนนโยบายว่านั้นไม่จัดปราศรัยใหญ่แล้ว เอาลังใบใบหนึ่งขึ้นรถไฟฟ้าจอดที่ไหนที่คนเยอะๆก็ลงไปพูด ก็จอดสี่แห่งอ่ะสยามสแควร์สีลมข้าวสารเยาวราช รถไฟฟ้าไปถึงใช่ไหม แล้วก็พูดแต่ก็เออก็แปลกมากเลยนะเป็นแคมเปญที่มันเหมือนไฮปาร์คอาจารย์ก็วางปุ๊บพูดคนมาดูสองสามร้อยคนถ่ายรูปเป็นแคมเปญที่ยาวสี่ชั่วโมงแล้ววันนั้นเราได้พื้นที่ข่าวร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เพราะว่าพอใช้ traditional หาเสียงแบบ ไม่มีใครไปสนใจทำข่าวแต่พอคุณหิ้วลังลังหนึ่งนะมันดิบอ่ะไม่ถึงมันเห็นชีวิตคนมันพูด เนี่ยมันคือแคมเปญที่แบบผมว่าสนุกแล้วมันเป็นแคมเปญที่ผมว่าสร้างความหวังแล้วมันคิดโดยคนรุ่นใหม่ ผมว่าผมว่าเชื่อว่าอนาคต landscape การเมืองจะเปลี่ยนว่าเราจะเห็นสิ่งใหม่ๆแล้วก็ผมเชื่อว่าการใช้อารมณ์ความเกลียดชังน่าจะลดลงนะใช้เหตุผลมากขึ้นต่อเลยครับ จริงๆแล้วเราเราวิเคราะห์ social listening ตลอดนะ ก็แบ่งเป็นสามช่วงช่วงแรกช่วงกลางช่วงท้าย ของผมนี่คือสีเขียวนะของท่านวิโรจน์ก้าวไกลคือสีสีส้มอันนี้พูดเลยเพราะว่า ท่านวิโรจน์ก็เก่งเรื่องโซเชียลไงเห็นว่าช่วงแรกเนี่ยเรามาแรงเพราะเราเปิดตัวแรงครับขี่จักรยานไปเราแบบเรามีแต้มต่อเราอยู่สองมาสองปีแล้วอ่ะช่วงแรกเรา แต่ช่วงกลางนี่เราแผ่ว นะเพราะท่านวิโรจน์แบบดุดันโอ้ไปมวยมวยต่อยหนักอ่ะต่อยหนักนั้นช่วงหลังเราเสียเสียจังหวะแต่ช่วงสุดท้ายเราเอาคืนไง เราก็มีการศึกษา social listening เราปรับวิธีการสื่อสารเราใช้ช่องทางสื่อสารมากขึ้นสุดท้ายเราก็เข้าด้วย ถ้าดูโซเชียลมีเดียมาสุดท้ายเนี่ยเราพุ่ง นั้นอันนี้สำคัญนะและอันเนี้ยคนรุ่นเก่าทำไม่ได้ คนรุ่นใหม่ต้อง monitor social listening แต่ละ segment หรือว่าแต่ละกลุ่มเป็นยังไงมีละเอียดนะแล้วก็ดูแล้วก็ดูแล้วก็ใช้ Twitter ใช้ Facebook อะไรเงี้ยครับ แล้วผมว่าอันนี้ดีอันนี้รูปนี้น่าสนใจนะรูปนี้คือ landscape เพราะว่าเผอิญเผอิญ ครั้งนี้มีทั้งสกกับผู้ว่าถูกไหมนั้นในหนึ่งพรรคที่ส่งสกผู้ว่าเราจะเห็นคะแนนสกรวมแต่คะแนนผู้ว่ารวม ผลต่างคือสิ่งที่เราไปขโมยมาได้ไงถูกไหมว่าสมมติสกในพรรคพรรค A เลือกสกเท่านี้แต่เลือกผู้ว่าของพรรค A เท่านี้ ส่วนต่างเนี่ยไหลมาที่เรา ถ้าผมว่าการเลือกตั้งของนี้มันมันแสดงถึงความ สามัคคีระดับหนึ่งนะคือการโหวตข้ามพรรคเนี่ยคือไม่มีพรรคละสลายพรรคแต่ว่าร่วมกันโบกที่นโยบายโบกที่ความเชื่อมั่น น่าจะเห็นเลยว่าตัวเลขใช่ไหมถ้าเราดูย้อนกลับไปหน่อย จะกลับไปรูปได้ไหม จะกลับอีกรูปหนึ่ง มาจะไอ้ อันนี้คือแต่ละพรรคใช่ไหมแต่ละสีแต่พอเป็นผู้ว่าปุ๊บเนี่ย คือเราใช้สีเขียวนะเราได้หมดมันยังไม่ทันยังไม่ทันอะไรเราก็ทำกรุงเทพให้เขียวได้แล้วนะคือสามารถ ทำเป็น Green Bangkok จากได้ทุกเขตน่ะไม่ใช่ว่ามันมันมันคนโหวต across หรือว่าข้าม party line เยอะถ้าเราลองดูตัวเลขใช่ไหมถ้าเทียบกันใช่ไหมผลต่างเนี่ย ก็ใกล้เคียงนะ ผลรวมเท่าคือ คนคอสมาเท่ากับที่เรา ว่า เราก็ capture ส่วนต่างระหว่างผู้ว่ากับสกทั้งหมดแล้วเราได้ล้านสามแสนแปดหมื่นหกส่วนต่างก็เนี้ยประมาณเท่านี้ นั่นคือว่ามันคือการ unify คนเข้าด้วยกัน แต่ว่าเรื่องนโยบายเรื่อง agenda สำคัญนะครับต่อไปครับอ่านี่คนถาม อันนี้สำคัญนะเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยเรามีนโยบายสามสี่อย่างเองถูกไหมนโยบายจะเขียนอยู่ในกระดาษเล็กๆได้หกเรื่อง แต่ของเราเราบอกไม่พอเราขอสองร้อย ตอนนั้นมาสองร้อยสิบสี่นโยบายตอนเริ่ม คนถามว่าไอ้ชัชชาติเวอร์เปล่าวะทำสองร้อยสิบสี่นโยบายเยอะไปเปล่า เยอะไปไหม แต่ตอนนี้นะต้องบอกว่าตอนนาทีนี้นะบอกว่าโคตรดีใจเลย ที่มีสองร้อยกว่านโยบาย เพราะว่ามันสามารถทำได้เลยทันทีแล้วผมว่าถามว่าสองร้อยนโยบายไม่เยอะหรอกผมว่าเทรนด์ของเทรนด์ของโลกนะเทรนด์ของการเมืองโลกคือคุณต้องมีนโยบายที่ละเอียด ให้คนศึกษานโยบายคุณและแต่ละคนในห้องนี้เนี่ยผมเชื่อว่านโยบายที่เขาต้องการไม่เหมือนกันเลย งั้นคุณต้องออกแบบนโยบายที่ตอบโจทย์ทุกคนได้ถูกไหมคนอาจจะต้องการเรื่องหมาแมวจรจัดบางคนต้องการเรื่องผ้าอนามัยเด็ก บางคนต้องการเรื่องจิตวิทยาต้องการจิตแพทย์ ไม่เหมือนกันเลยอ่ะเพราะฉะนั้นโลกแล้วเราโลกปัจจุบันเรามีความสามารถเพียงพอที่จะ handle หรือจะดูแลนโยบายจำนวนมากได้เพราะคุณสามารถหาทุกอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตผ่านออนไลน์ได้ถูกไหมครับ แต่ว่าจริงแล้วนโยบายเยอะแล้วก็เทรนด์โลกนี้เป็นอย่างนั้นต่อเลยครับ อันนี้คือนโยบายหน้านโยบายเรา ดับเบิลยู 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 ดอท ชัชชาติ ดอท คอม ถูกไหมที่เรามีนโยบายละเอียดซึ่งถ้าดูนโยบายไบเดนล่าสุดไบเดนก็มีนโยบายเยอะเหมือนกันเทรนด์คือว่าคนออกนโยบายละเอียดต่อเลยครับ เนี่ยนโยบายของไบเดนไม่ใช่มีแค่สี่ห้า killer policy ลงละเอียด ของเราเนี่ยจริงๆแล้วเราเราลอกแอนดรูยังนะ ถ้าถ้าถ้าดูถ้าดูเว็บไซต์นะแต่ไม่รู้เป็นตัวอย่างที่ดีแบบว่าแอนดรูยังแพ้นะแพ้กระฉูดแต่ว่าเออผมว่าคนทำเว็บไซต์ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกันนะเขาเอาแอนดรูยังมาเป็นต้นแบบในการทำลองดูนะ แล้วดูคำพูดนะ นโยบายของพรรคพรรครีโมแครตตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดแปดหนึ่งเก้าแปดนโยบายมีแค่ห้าพันคำ ปัจจุบันนโยบายล่าสุดสองศูนย์เนี่ยมันคือ สี่หมื่นห้าพัน คำเพราะความต้องการคนมันหลากหลายขึ้นเราสามารถ handle นโยบายที่ละเอียดซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของคนรุ่นใหม่เลยที่ต้องคิดนักการเมืองเก่าคิดนโยบายละเอียดอย่างนี้ยากนะครับแล้วมาให้มันตอบโจทย์แล้วคุณต้องมีความรู้จริงๆอ่ะคุณถึงจะทำนโยบายละเอียดได้ต่อเลยครับ แล้วผมว่า Google เนี่ยช่วยให้เราทำนโยบายละเอียดขึ้นได้ต่อเลยครับ นะเนี่ยสำคัญรูปนี้รูปนี้อาจจะแบบดูยากนิดเดียวก็คือ long tail policy แกนตั้งคือความความต้องการนโยบาย แกนนอนคือนโยบายแต่ละข้อไงคือแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะโฟกัสก็เรียกเป็นนโยบายหลักสีแดงอ่ะสักสิบเรื่องสิบเรื่องคือนโยบายที่ทุกคนสนใจ healthcare สวัสดิการ มันก็จะมีคนที่สามารถสนใจตรงสีแดงนี้ได้ อาจจะมีอยู่แค่สิบ policy แต่จะมีนโยบายละเอียดอีกสองร้อยกว่า policy อ่ะซึ่งแต่เรื่องอาจจะมีคนสนใจน้อย แต่มันเยอะ สมัยก่อนเนี่ยเรา handle ได้เฉพาะสีแดง เพราะว่าเราใช้กระดาษใช้อนาล็อก แต่พอเป็นดิจิตอลแล้วเนี่ยคุณสามารถเอานโยบายทุกอย่างเนี่ยเข้าไปได้ แล้วปรากฏว่าคุณรวมพื้นที่นะ สีเหลืองเนี่ย ไม่น้อยกว่าสีแดง คือประชาชนที่ต้องการนโยบายที่ตอบโจทย์เขาเนี่ย มีมัดรวมกันแล้วเนี่ย คุณชนะเลือกตั้งได้ คือเอา long tail เข้าไปอ่ะถูกไหมแล้วเราไปถามน้องๆที่แถวลาดกระบัง ถามว่าอยากได้รถไฟฟ้า บี ที เอส ไหม ไม่เคยสนใจเลย บี ที เอส ขอแค่ทางจักรยานหนึ่งเมตร เพื่อขี่จักรยานไปโรงเรียน นั้น policy ถ้าเรามีตรงนี้ถูกใจเขาผมว่าเนี่ยอนาคตการเมืองเปลี่ยนไปนะ คุณต้องมีเทคนิค คุณต้องมีนโยบายที่ตอบโจทย์ประชาชนมากขึ้น แล้วมันต้องทำงานหนักมากขึ้น มันจะมาคิดว่าพูดง่าย ๆ สัญญาไปเถอะ เดี๋ยวแม่งก็ลืม แล้วเดี๋ยวทำไม่ได้ไม่ได้ช่างมันไปตายดาบหน้า หมดยุคแล้ว เพราะตอนนี้นโยบายผมก็ถูกขึงแล้ว คนก็มาตามแต่ไม่เป็นไรผมว่าเราเรา transparent ครับ อันนี้วันสุดท้ายที่ชนะนะ ผมก็บอกว่าจริงแล้วมันก็วันนั้นก็บอกตรงนี้พอรู้ว่าได้คะแนนไม่ได้ดีใจนะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบเป็น victory อะไรรู้สึกว่ามันเป็นคำสั่งที่ให้กูไปทำงานว่าเออให้ไปทำงาน แล้วก็ก็ก็คือทำงานแหละ แล้วผมคิดว่ามันเป็นเรื่องเราก็เป็นตัวแทนของคนที่สมัครด้วยกันแล้วแล้วก็ลงแล้วก็ผมว่าเราต้องก้าวข้ามไอ้เรื่องความขัดแย้งอ่ะแล้วก็พยายามโฟกัสเพื่อให้ให้ทำงานให้ดีที่สุด เออผมยกตัวอย่างสักข้อแล้วกันนะก็ให้เห็นว่าสิบห้าวันที่มาเราเปลี่ยนกรุงเทพได้ไหมเออ เปลี่ยนได้ไหมดนตรีในสวนไม่เป็นไรนะนั่นเรื่องเล็กๆอันนั้นธรรมดา ผมว่าที่เปลี่ยนเยอะผมว่าเรื่อง platform revolution นะถามว่าอันนี้คือธุรกิจทำมานานแล้วครับนะถ้าเราเห็นทั้งหมดเนี่ย YouTube Amazon ทั้งหลายเนี่ยมันคือแพลตฟอร์มถูกป่ะที่แต่ก่อนการทำธุรกิจหรือราชการมันเป็น pipeline สมมติว่าผมเป็นผู้ว่ากทมคนมาร้องเรียนฟุตบาทก็มาส่งท่านผู้ว่าฟุตบาทเสีย ผมก็สั่งรองผู้ว่า สั่งปลัดรองปลัดผู้เอาสำนักรองผอสำนักไปถึงคนทำก็มีท่อที่เชื่อมใช้เวลาสองเดือนอ่ะจากผู้ว่าไปถึงการซ่อมอ่ะคนไหนเส้นใหญ่ก็ท่อใหญ่นะเส้นใหญ่ก็มีท่อโอ้สั่งปุ๊บพรวดเลย คนตัวเล็กตัวน้อยท่อตีบเรื่องไปหยุดอยู่หน้าห้องผู้ว่ามันพอเป็นระบบ pipeline เนี่ย มันขึ้นกับว่าใครให้ใครให้เข้าให้ออก แล้วคนก็พยายามรักษาท่อตรงนี้ไว้ไงนั่นทำให้ระบบราชการเนี่ย มันช้า เอกชนก็ปรับตัวเป็น pipeline หมดแล้วแล้วเราเลยลองใช้เราเข้ามาเราลองใช้ก็เรียกเป็น Traffy Fondue เป็นโปรแกรมแอปที่ผลิตโดยสวทชนะฟรีนะไม่เสียตังค์สักบาทง่ายๆคือคุณเอาปัญหาคุณโยนเข้ามาในแพลตฟอร์ม เป็นเหมือนกระดานเนี่ยก็จะบอกเลยว่าเกิดฝาท่อแตกที่ตรงจุดนี้ พิกัด จี พี เอส ที่นี่ถ่ายรูปมาใครส่งเวลาไหน พอบนแพลตฟอร์มปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่บนแผนที่เลย งั้นถ้าเกิดเขตขยันนะเขตก็จะเข้ามาล้วง เอาเรื่องนี้ไปซ่อมเลย ผู้ว่าไม่ต้องสั่งเลย เพราะว่าปัญหามันอยู่บนแพลตฟอร์ม ไม่ใช่ pipeline ที่ต้องดันไปตามท่อไง ว่านั้นหลักการนี้ถ้าทำได้นะราชการจะเร็วขึ้นมากมีประสิทธิภาพขึ้นเยอะเลยซึ่งไอ้โปรแกรมนี้ผมลองมาใช้ก่อนเลือกตั้งนะครับ ก่อนเลือกตั้งก่อนที่จะประกาศเลือกตั้งก็มีคนดูบ้างพอช่วงเลือกตั้งเราหยุดว่าเดี๋ยวผิดกฎหมายก็มีมีพอวันแรกที่กกต confirm เรา launch โปรแกรมนี้ใหม่ วันแรกนะ คนมาดูคนเข้ามาแจ้งเหตุสองหมื่นราย สองหมื่นรายจนกระทั่งเว็บล่มเลย เพราะคิดไม่ถึงว่าเจอคนเยอะอย่างนี้แล้วก็ปรับลงไปนะปัจจุบันมีคนมาแจ้งประมาณ สี่หมื่นสามพัน ราย เข้าไปทุกคนดูได้หมดนะทุกคนพวกเรามีมีสิทธิ์มีอำนาจเข้าไปดูหมดเลยว่าสี่หมื่นสามพันรายอยู่ที่ไหนบ้างเรื่องอะไรแก้ไขแล้วหรือยัง ค้างมากี่วัน รู้หมดเลย แล้วปรากฏว่าผมไม่ต้องสั่งงานทั้งงานนะปัจจุบันแก้ไปแล้วหมื่นกว่าราย หมื่นกว่าเคสแก้ไปแล้วโดยผู้ว่าไม่ต้องเซ็นสักเซ็นสักตัวหนังสือเลยอ่ะ คือเขตที่เก่งมันล้วงไปเลยจะเห็นแล้วว่าเขตไหนแล้วก็จะรู้ว่าเขตไหนเก่ง เขตไหนที่ตอบสนองดีเขตไหนที่ตอบสนองช้า เขตสั่งไปที่ฝ่ายต่อไอ้ฝ่ายคนไหนเนี่ยตอบสนองช้า ลงมาอีกมันจะรู้ลึกเลยว่าประสิทธิภาพของการทำงานในระบบ แต่ละคนเป็นเท่าไหร่ อันนี้เรียกว่าถ้าไม่ไม่ใช่ปฏิวัติไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะ แล้วก็ไม่เสียเงินสักบาทนะ เพราะว่าแพลตฟอร์มก็ฟรี เงินไอ้ไปซ่อมก็ต้องซ่อมอยู่แล้วแต่แทนที่จะซ่อมสองเดือนซ่อมในหนึ่งวันแทน นะมันนี่คือการเปลี่ยนรูปแบบแล้วผมว่าเอกชนทำมานานแล้วแต่ว่านี่คือมิติที่แบบแล้วก็จะมีคนจำนวนมากที่งงอะว่า แจ้งเหตุเช้าทำไมบ่ายมันซ่อมแล้ววะ กลายเป็นเรื่องแปลกนะทั้งที่มันควรจะเป็นอย่างนั้นนะคือหลายๆเรื่องแต่ก็มีหลายๆเรื่องที่ ที่แจ้งแล้วยังไม่ได้ซ่อมอาจจะเป็นเรื่องหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยแต่ว่านี่คือรูปแบบของการนี่คือพลังของประชาธิปไตยนะเพราะอะไรผมมาอยู่ตรงนี้หน้าเนี่ยมันคือประชาธิปไตย ผมไม่มีทางมาอยู่นี้ได้ถ้าไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยแล้วผมคิดว่า ก็เลยจะฝากบอกว่า เรามาแบบ คนเดียวเรามา independent แต่เรามาด้วยความรู้ด้วยทีมงานด้วย solution ที่แก้ปัญหาเมืองได้ เพราะว่านี่อันนี้แหละคือความหวังที่คนรุ่นใหม่มาเพราะการเมืองไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัวประชาธิปไตยอนาคตผมไม่เป็นเรื่องของความรู้ความสามารถเทคโนโลยีอ่ะ ผมว่าขอให้คนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมกันเยอะๆ พวกเราเปลี่ยนเมืองได้ผมทำกรุงเทพวันนี้ไม่ได้ทำให้อาจารย์ชาญวิทย์นะไม่ได้ทำให้ผม ทำให้คนรุ่นใหม่เพราะเขาต้องเป็นคนที่ใช้กับเมืองนี้นานที่สุดและคุณก็อย่าเป็นแค่คนรับรับ solution คุณต้องเป็นคนที่ create solution ให้เมืองด้วยเพราะความสวยงามของประชาธิปไตยอย่างนี้แหละ ไม่มีใครมาสั่งได้คุณมาคุณมาได้ด้วยความสามารถ แต่ว่าอนาคตมันจะเข้มแข็งขึ้นว่าเทคโนโลยีมันชนะความโปร่งใสมันเข้ามาด้วยเทคโนโลยี ก็ฝากไว้ผมว่าหวังว่าการเข้ามาของผมในฐานะผู้ว่าเนี่ย จะจุดประกายความหวังให้กับคนรุ่นใหม่ ที่จะเข้ามาทำงานการเมืองนะแล้วก็ผมเชื่อว่าอนาคตเรามีความหวังผมว่าสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเราเห็นว่ามันมีพลังที่แบบทุกคนมาร่วมมือกันร่วมมือจะร่วมใจกันนะครับอย่างน้อยเมื่อกี้มาบอกว่าณถนนท่าพระจันทร์ถูกกวาดหมดเลยอ่ะรู้ว่าผมจะมาใช่ป่ะหรือไงไม่แน่ใจ แต่ว่าไม่คือความหมายว่าข้าราชการที่ดีมีเยอะนะฮะขอให้ไปในถูกทิศทางให้เขาขอให้หัวบอกทิศทางให้เขาแล้วร่วมใจกันก็ไปได้ครับ ก็อยู่ด้วยความหวังครับ ผมที่ว่ากรุงเทพไม่ได้แพ้เมืองไหนโลก เราร่วมมือกัน ผมว่าเราเปลี่ยนได้เอาระบบประชาธิปไตยนำเอาความรู้เทคโนโลยีนำแล้วก็คนร่วมไปด้วยกันครับ ขอบพระคุณนะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์อัครพงษ์ ค่ำคูณคณบดี ให้เกียรติมอบของที่ระลึกแก่ท่านผู้ว่าครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นอย่างสูงที่สละเวลามาในวันนี้นะครับ เราขอเป็นกำลังใจให้ท่านทำงานหนักเพื่อประชาชนต่อไปครับผม
ก็ก่อนที่เราจะจบ อี พี หนึ่งของ พี บี เอ ซี Research Symposium ขอประกาศประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนทราบว่า พี บี เอ ซี อี พี ต่อไปของเราจะเป็นอย่างไรค่ะ
ครั้งถัดไปนะครับจะเป็น Democracy in Functions or Democracy in Question ครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำเสนอผลงานวิจัยเกี่ยวกับประชาธิปไตยในแง่มุมต่างๆ จากประเทศอินเดีย จีน และไทย โดยคณาจารย์ของวิทยาลัยครับ
ส่วนครั้งที่สามจะเป็นหัวข้อขบวนการเยาวชนและการฟื้นฟูคณะราษฎรใหม่ในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
และครั้งสุดท้ายนะครับจะเป็นหัวข้อผู้ประสาทการและอธิการบดีพร้อมกับการเปิดตัวหนังสืออธิการบดีหญิงธรรมศาสตร์ในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
พวกเราขอเรียนเชิญทุกท่านไว้ล่วงหน้าและรอติดตามการประชาสัมพันธ์ได้ที่ Facebook Page พี บี เอ ซี ธรรมศาสตร์ค่ะ
และขอประชาสัมพันธ์งานช่วงบ่ายวันนี้นะครับ สถาบันปรีดีพนมยงค์มีกำหนดจัดงานปรีดีทอล์คครั้งที่ สิบหก เรื่อง เก้าสิบ ปีแห่งการอภิวัฒน์สยามอุดมการณ์เพื่อชาติและราษฎรไทย เวลาบ่ายสองโมงถึงบ่ายห้าโมงเย็นที่หอประชุมศรีบุรพามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ท่านใดสนใจก็เรียนเชิญเข้างานต่อได้เลยนะครับ
และในนามของวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาเข้าร่วมงานสัมมนา พี บี เอ ซี Research Symposium สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้ค่ะ หวังว่าจะได้รับเกียรติจากทุกๆท่านอีกครั้งในครั้งต่อต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เหมือนธงชัย